ก็จะพบเจอแต่นางอินตา
เฮ้ย
ที่คอยมาช่วยเหลือหญิง
ให้ไปอยู่ตรงนั้น
อยู่นั่นเอง
ป่านนี้เจ้าพี่อริยันจะเป็นยังไง
ค่อยๆย่องไป
ค่อยๆย่อง
บ้าง
เดี๋ยวนะฉันรู้ตัวก่อน
รู้ว่าไงล่ะ
เจ้าพี่จะช่วยหญิงได้หรือเปล่า
ทำสัญญาณสัญลักษณ์นะสัญญาณ
สัญญาณ
ถ้าอย่างนี้
อ่ะอ่ะ
ร้อนจังเลย
คือเดินหน้า
เดิน
แสดงว่าไป
แต่ถ้าอย่างนี้
แปลว่า
แปลว่าหยุด
หยุดหยุดค่อยๆไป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  ไปเลย
ร้อนมากเลย
ค่อยๆค่อยๆก้าวไป จับ อะไรอ่ะ
ฮะ
อันนี้หม้อไหม
หมอบหมอบอะหมอบ
หม้ออะไร
เออแล้วก็ทำซะเหมือนหม้อ
หมอบ อย่างอย่างนี้หมอบแล้วเนี่ย
หมอบ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ติดหมอบจังเลย
หม้อ
หมอบหมอบทั้งคืน
เอาโด
พักขายโด
ร้อนจัง
พักที่โดไหน
พระอาทิตย์ขึ้นโดแล้ว
โด
จันไร
มึงนั่นแหละ
ไอ้ฉันเอง
ไอ้ไม่โดด้วย
เหนื่อยจังเลย มาสักทีหน่อยอินตา
โอ้โอ้ ว้าว ไปไรไปไร งูงูกัด ดูพิษ กัดไม่โดนเอาเลยไปนี่
ไม่เป็นไรกลืนแล้ว
ไม่ต้องมัน
ร้อนจะแย่อยู่แล้ว
เป็นอะไร เป็นอะไร มึงไม่ช่วย มึงไม่ช่วย
โอเคไหมเนี่ย
มึงไป
เฮ้ย อะไร
ดูดพิษดูดพิษ งูเหี้ย
ครับ
แต่มันเข้าไปตอนไหนมันกัดชัยเชษฐ์
น้ำจะแย่อยู่แล้ว แต่อินตาไม่มาสักทีเลย
ไม่เป็นไร ห่อนบอ
ร้อนสินะอินตาถามได้ ไม่ไปนานจังเลยเล่า หิวน้ำจะแย่อยู่นะเนี่ย
ไม่เป็นไรห่อนใช่ไหม
ร้อนนะสิ มาเอาน้ำมาให้ ตามยิ่งกว่าผัวที่บ้านอีกว่ะ อยู่ไม่ได้แล้ว มัน มันมันมัน
เล่นบ้าเล่นบอเลย ลิเกไม่มีมาตรฐาน ขี่มอไซค์แว่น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  นางเอกแท้ๆขับมอเตอร์ไซค์แมนๆอืม
ไปก่อนแล้วกันนะ ไปก่อนใช่ไหม
มันไปแล้ว
ไปแล้วอ่ะไปสิ
ไปแล้ว
ไปเข้าไปอ่ะแต่เข้าไปตามก่อน
เออ
เข้าไปก่อน
ไปตามดิ
ยัง
อืม
ยัง
อะไรล่ะ
อย่าไม่รีบตามไปอีก
รู้แล้วแป๊บนึงดิจะทันไหมนะนางเอกขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว
นั่นดิ โอ้ยมี
โอ้ ไอเวนเอาวีแชร์มาด้วย
มีแชร์พ่อมันเปล่า
เดี๋ยว แต่ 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 มารถแท็กเตอร์
ไม่คิดเลย เอาไงไปดีอะ เอาแบบนี้แล้วกัน
โอ้โห เหรอ